ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งงานท่านผู้ชมเดี๋ยวลงใต้ไปดูที่ปัตตานีกันเลยครับท่านผู้ชมฮะงานใหญ่ครับกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับโอ้โห
อืม โอ้โฮ ด
คนศรัทีธาท่านเยอะนะ
ค่ะใช
ฮะ
่
นะฮะก็งานเนี่ยจะจัดเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ9ถึง15 กุมภาพันธ์
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เฉพาะสายมูอย่างเดียวแต่งานนี้อย่างที่บอกว่าเวลาจัดงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธามันต้องครบรสชาติ
อืม ใช
เพราะฉะนั้นงานนี้ครับสายมูสายเที่ยวสายกินนี่
่ อื้อฮือ
เรียนเชิญเลย นะครับแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมศรัทธาที่มีต่อเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวด้วยนะครับที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียง
ค่ะ อืม
งานนี้จัดเต็มนะครับท่านผู้ชมฮะก็จะมีพิธีแห่องค์เจ้าแม่รอบเมือง
อืม
มีพิธีลุยไฟมีเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมย
ค่ะ
ไฮไลท์เป็นถนนคนเดิน3วัฒนธรรมอาหารเด็ดๆเท่านั้น
โอ้โฮดี
ไทยจีนมุสลิม
โอ้โฮ
จัดเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ชมกัน
คุ้มเลย ค่ะ
นะครับ
จังหวัดปัตตานี เมืองงามสามวัฒนธรรม ขอเชิญร่วมงานเทศกาลท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้า มหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ปัตตานี ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้ ณ บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียง โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี ร่วมกับมูลนิธิเทพปูชนียสถานปัตตานี เทศบาลเมืองปัตตานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน พบกับกิจกรรมภายในงาน พิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ประทับเกี้ยวใหญ่มหามงคล หามรอบเมืองปัตตานี พิธีเปิดงานมหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว พร้อมด้วยการแสดงมังกร LED ความยาวกว่า 60 เมตร และการแสดงเองกอ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ณ บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียง พิธีอัญเชิญองค์พระออกจากศาลเจ้าเล่งจูเกียง ลุยน้ำ ลุยไฟ พร้อมขบวนบุปผาชาติ ณ บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียง และบริเวณริมแม่น้ำปัตตานี เชิงสะพานเดชานุชิต วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ชมการแข่งขันเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมย วันที่ 14 ถึง 15 กุมภาพันธ์ ชมการแสดงศิลปะพื้นบ้านพหุวัฒนธรรม และการแสดงจากศิลปิน พร้อมด้วยออกร้านจำหน่ายสินค้า ถนนคนเดิน อาหารสามวัฒนธรรม วันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ เพลิดเพลินกับการแสดงงิ้ว มโนรา การแสดงศิลปะพื้นบ้านพหุวัฒนธรรม และกิจกรรมอื่นๆทุกคืนอีกมากมาย ผู้ใดบูชาด้วยความศรัทธา ความศักดิ์สิทธิ์จะบังเกิดแก่ผู้นั้น
โอ้โฮ
เป็นไงเร้าใจน่าไปมากจริงๆถูกนะฮะการแสดงพหุวัฒนธรรมเนาะอาหารก็มาแบบ3ชาติ3สไตล์
น่าไปมาก แต่ละวันกิจกรรมไม่เหมือนกันการแสดงไม่เหมือนกัน ค่ะ อืม
ไทยมุสลิมอาหารจีนนะฮะแล้วก็มีช้อปปิ้งอะไรอีกก็ฝากเอาไว้นะครับ
ใช่ ค่ะ
9-15 กุมภาพันธ์ปักหมุดไปเลยเที่ยวที่ปัตตานีกันนะครับ